我愿化作望断天涯那一方青石。
สามีภรรยาหนึ่งวัน ชะตาวาสนาร้อยภพ พรหมลิขิตสามชาติ ดุจฝันตราตรึง สามีภรรยาหนึ่งวัน ชะตาวาสนาร้อยภพ พรหมลิขิตสามชาติ ดุจฝันตราตรึง สามคราพบกันบนกำแพงกลีบดอกอิงฮวาโปรยดั่งสายฝน สามครั้งเข้าหอร่วมวิวาคลุมผ้าระยะยากหลับตานอน ฝันร้ายเวียนวน รุ่มพะวงคิดคำหนึ่ง หากมิเผชิญทุกข์เพราะพลัดพรากกัน เกรงคงไม่เชื่อสามารถโศกาจนผมขาว ความฝันกำลังถูกปลุกตื่น เกรงต้องบอกลาคนในภวังค์นั้นตลอดกาล
你懂不懂我的懵懂，都因你的沉默。
เฉิงเฉิง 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 ตั้ง3 วันแล้ว ทำไมท่านยังไม่ฟื้นอีก ขอแค่ท่านฟื้นขึ้นมา ข้ายกชาเทน้ำล้างเท้านวดเอวให้ท่านทุกวัน ท่านจะให้ข้าทำอะไร ข้าก็ทำทั้งนั้น